ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้าต๋อย 4291 channel นะครับ ข่าวดีครับ ข่าวดีครับ ทุกท่านครับ ช่วยกันแชร์ครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ขอความกรุณาช่วยกันแชร์นิดนึงครับ ครับ เป็นที่น่ายินดีครับ เป็นที่น่ายินดีครับ มีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกท่านทราบกับคอนเสิร์ต EP 1 ของเรานะครับ กับค่ำคืนนี้ครับ วันที่ 13 ตรงกับวันเสาร์นะครับ ที่วัดบ้านดอนดู่ ก็มีข่าวดีมาฝาก มีข่าวดีมาฝากครับ ทุกท่านครับ ก็พอดีเพิ่งกลับจากระยองครับ เพิ่งปิดงานเรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับข่าวดีนะฮะ มาเมื่อสักประมาณ 15 นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็ช่วยกันครับ ช่วยกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ กับเดิมนะครับ กับเดิมที่เรามีกลุ่มปิดนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนกับขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เขาเรียกว่าเห็นความตั้งใจในการทำงานของท่านบุรฟิลก็ดี แล้วก็ทุกๆทีมงานที่มาเป็นกำลังใจให้ท่านบอสบูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของวงหมอลำโล่พระราชทานทองคำ คุณแม่เด่นดวงก็ดี รวมถึงท่านอาจารย์พลหรืออาจารย์อพลนะครับ มนชัย รวมถึงอาจารย์พรชัยสารบัญ และก็ทีมงานวงหนูความพิเศษศิลป์ แล้วก็น้องแมนเนาะ ขวัญใจแฟนๆนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีครับนะฮะ เป็นที่น่ายินดี ข่าวดีครับ ตอนนี้บัตรนะฮะ ในกลุ่มปิดของเราเนี่ย ที่เราสัญญาไว้ แล้วเราได้คุยกันไว้นะครับ เราสัญญาและตกลงกันไว้ว่าถ้าครบ 800 ใบนะครับ 800 ใบ เราจะทำการไลฟ์ฟรีนะครับ ไลฟ์ฟรี เขาลักษณะว่าเป็นจากกลุ่มปิดเป็นกลุ่มเปิด ก็สามารถที่จะเข้าไปชมในเพจพลังทิพย์เจริญได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ ช่วยกันแชร์ครับ ช่วยกันแชร์ จะได้เปิดการมองเห็น แล้วก็จะได้ให้ทุกๆท่านนะฮะ ได้เข้าสู่กลุ่มปิดเรานะครับ ตอนนี้เป็นกลุ่มเปิดแล้วครับ แค่ว่าท่านมี Facebook นะครับ นะ แล้วก็ไปที่หน้า Facebook ท่าน แล้วกดที่แว่น กดที่แว่นนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าพลังทิพย์เจริญนะครับ พอเพจพลังทิพย์เจริญเนี่ยเด้งขึ้นมาจากหน้า Facebook ท่านนะครับ ไงท่านก็ช่วยนะฮะ กดติดตามให้นิดนึงนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ท่านก็สามารถที่เข้าไปรับชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะครับ ที่วัดบ้านดอนดู่ครับ ที่จะจัดตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังเริ่มต้นแล้วนะครับยังไงก็เข้าไปดูฟรีได้เลยนะครับ ก็ช่วยกันครับช่วยกันครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเห็นการทำงานนะหน้างานของเรานะไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะบ้านฮักของน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาก็ดีนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะบ้านฮักของพี่ต้นบุญนะครับพลังรักเรคคอร์ดถึงคุณอาหลางแล้วคุณลมพัดไผ่แล้วก็พี่ต้นบุญนะครับที่สนับสนุนศิลปินน้องเชอรี่นะครับลูกสาวของท่านแล้วก็รวมถึงท่านอาจารย์นิพนธ์นะครับที่สนับสนุนลักษณะเป็นพ่อฮักของน้องขวัญใจไหทองคำนะครับ ก็นะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกทีมงานขอบคุณทุกกัลยาณมิตรขอบคุณ FC ทุกๆช่องนะครับ FC ทุกๆทีมงานฮะไม่ว่าจะเป็น FC ของพี่บ่าวหนองคายก็ดีนะคุณไอ้เขาเรียกว่าไอ้หงแดงก็ดีนะหรือว่าหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตาแฟมิลี่รวมถึงหนูหินทันข่าวและทั้ง FC นะหลายๆท่านก็คือไม่ว่าจะเป็นช่องต้นบุญ Channel นะครับ ก็รวมผมนะครับก็คือ FC จากช่องน้าต๋อย 4291 นะครับ ครับก็เป็นที่น่ายินดีครับนะฮะถ้าท่านใดยังไงนะฮะผ่านมาก็ช่วยกันกดแชร์นิดนึงนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนึงเพื่อจะได้เป็นการลักษณะว่าเปิดการมองเห็นนะครับกับกิจกรรมคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้นะฮะกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับนะในเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จากเดิมเป็นกลุ่มปิดนะครับจากเดิมเป็นกลุ่มปิดตอนนี้เรามีสัจจะและวาจานะครับเขาเรียกว่าสัจจะนะฮะ สัจจะบารมีได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็นะขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่เล็งเห็นนะการทำงานของทีมงานเรานะครับ กับการดำเนินการและว่าช่วยนะฮะสนับสนุนลูกๆนะฮะลูกๆเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกต้อมแสงจันทร์พันมาลาก็ดีแล้วก็น้องเชอรี่นะพัทธิดางามวงศา รวมถึงน้องขวัญใจไหทองคำแล้วก็ลูกสาวเรานะฮะก็คือน้องเนยพี่ยาทิพย์เจริญนะครับ ครับก็เป็นที่น่ายินดีครับครับในสิ่งที่เราต่อสู้กันมาเราต่อสู้กันมา2 สัปดาห์นะครับ ก็วันนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับขอบคุณกัลยาณมิตรนะฮะทุกช่องขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆ FC นะครับ ที่ช่วยกันครับนะเป็นแรงขับเคลื่อนนะทำให้เกิดโปรเจกต์ EP 1ของท่านบุรฟิลก็คือสานฝันศิลปิน ก็เป็นนะฮะ ไปตามเป้าหมายครับเพราะตอนนี้บัตรกลุ่มปิดเราเนี่ยเรามีสัจจะว่าถ้าครบ800ใบนะเราจะทำการ on air ฟรีครับ นะจากกลุ่มปิดไปสู่กลุ่มเปิดโดยอัตโนมัตินะครับตอนนี้ถ้าท่านใดนะครับที่ ช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์อันนี้เป็นข่าวดีนะฮะข่าวดีล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณนะครับกราบขอบพระคุณงามๆเลยครับ ได้เห็นความนะฮะการทำงานและความตั้งใจนะครับเราไม่ได้หวังในแง่ของผลประโยชน์นะที่จะมาทำให้เราเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าหลงลืมตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราบอกแล้วไงว่าเราสนับสนุนลูกๆเราเนี่ยอยากจะให้มีพื้นที่นะฮะ ได้ทำงานกันและเพื่อสร้างรายได้เนี่ยนำไปเลี้ยงครอบครัวนะลูกๆแต่ละบ้านแต่ละทีมนะครับแล้วก็ทุกๆทีมงานเพราะฉะนั้นเมื่อสัจจะเราเอ่ยไปแล้ว800ใบ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณครับนะท่านไม่ประสงค์ออกนามท่านเรียกว่า ซื้อบัตรนะโอนนะโอน 50,000 คะแนนก็คือมาซื้อบัตร 500 ใบเนี่ยเพื่อที่จะ support เนี่ยสนับสนุนนะกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสัจจะเราเอ่ยไปแล้ว วาจาที่เราพูดไปแล้วก็คือเราเปิดกลุ่มเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็คือลักษณะว่าช่วยแชร์นะครับ ช่วยแชร์ไปที่เฟซของท่านนะครับ ช่วยแชร์หรือไลน์ของท่านก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะฮะอยากจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตนะฮะ EP 1 สานฝันนะฮะสานฝันศิลปิน ก็ได้เข้าไปรับชมศิลปินหลากหลายนะฮะล้นเวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมเขาเรียกว่าลูกสาวเราหลักๆนะฮะสี่ทีมงานสี่สาวของเรา ไม่ว่าจะเป็นน้องต้อมศิลปินจากฝั่งซ้ายนะครับ แสงจันทร์พันมาลาก็ดี รวมถึงน้องเชอรี่นะครับพัทธิรางามวงศานะครับ จากพลังรักเรคคอร์ด แล้วก็น้องขวัญใจไหทองคำ รวมถึงลูกสาวเรานะครับ ศิลปินพิชยาทิพย์เจริญนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ สนุกนะแน่นอนครับนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณฮะทุก ๆ ทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นท่านคุณแม่เด่นดวงนะครับ วงหมอลำโล่พระราชทานทองคำ แล้วก็ท่านอาจารย์อพลหรือท่านอาจารย์พลมนชัยนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์พรชัยสารบันรวมถึงนะ วงนะหนูพานวิเศษศิลป์แล้วก็น้องแมนนะครับ ที่เดินทางมาแล้วก็มาเป็นกำลังใจ แล้วก็มาช่วยงานท่านบุรฟิลนะฮะที่หน้างานร่วมกันสนับสนุนนะแล้วก็สรรสร้างแล้วก็สคริปต์ต่างๆนะแล้วก็ช่วยกันแบ่งเวลาแล้วก็ในการจัดทำโชว์ในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อที่ให้ทุกท่านนะฮะได้สนุกนะตั้งแต่วินาทีแรกยันจบนะครับ ครับ ก็ฮะก็เริ่มจาก3 ทุ่มถึงตี 2นะครับ ก็ยังไงครับยังไงก็จะช่วยกันแชร์ครับนะผมมีความรู้สึก ปลาบปลื้มและตื้นตันใจกับสิ่งที่เราเหนื่อยมา2 สัปดาห์นะ เราทำงานภายใต้แรงกดดัน เราทำงานนะภายใต้กระแสนะฮะ คำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เราทำงานนะภายใต้ของนะ การที่นะฮะ ก็นะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดิสเครดิตเราก็ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลักษณะว่านะฮะใส่สีป้ายร้ายก็ดีนะหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ก็วันนี้เราทำให้เห็นแล้วคำพูดคือคำพูด เราพูดว่า 800 ใบ เราได้เมื่อไหร่ในกลุ่มปิด เราจะเปิดไลฟ์สด นั่นหมายถึงว่าทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปรับชมฟรีๆ แค่ว่าเข้าไปทางเพจพลังทิพย์เจริญ กดติดตามนะครับ กดติดตามเพจไว้นะครับ เพราะเราไม่ได้หยุดแค่ EP เราจะมี EP 2 3 4 5 ตามกันมานะครับ ก็ยังไงนะครับช่วยฝากสนับสนุนเพจพลังทิพย์เจริญนะครับ ตอนนี้ดูฟรีครับดูฟรีนะครับ ท่านใดที่นะฮะ ที่ผ่านมาแล้วรับชมหรือว่าช่วยกันแชร์นะครับ ออกไปนะครับ ก็ดีใจครับดีใจกับความสำเร็จ 91 นะครับ ความสำเร็จ 91 และก้าวแรกกับ EP 1นะฮะสานฝันศิลปินนะครับ ที่เกิดขึ้น ณวัดบ้านดอนดู่นะครับขอนแก่นในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณจากใจนะฮะในฐานะผมเป็นทีมงานหนึ่งทีมงาน ที่ว่าคอยดูแลแล้วก็คอย support ในแง่ของการสนับสนุนแล้วก็การลักษณะว่า เผยแผ่ในแง่ของข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็นะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกนะทุกช่องYouTube นะครับ ช่องที่เป็นกัลยาณมิตรของเรานะครับ ช่วยนะช่วยกันเผยแผ่แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่ครับนะ ว่าค่ำคืนนี้นะครับ เรานะฮะบรรลุนะ วัตถุประสงค์แล้วก็คือบัตรกลุ่มปิดเรานะฮะ ได้800ใบนะครับ ตอนนี้เราทำการนะฮะประสานงานกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะตามวาจาที่เราเอ่ยไปนั่นหมายถึงว่าถ้า บัตรกลุ่มปิดนะครบ800ใบเราจะเปิดเป็นกลุ่มเปิด ก็ขอขอบคุณครับขอขอบคุณทุกท่านนะฮะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นที่เข้ามาเป็นแรงขับเคลื่อนและก็แรงผลักดันและก็ช่วยกันสนับสนุนนะสนับสนุนท่านบุรฟิลแล้วก็สนับสนุนทุกๆทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานแต่ละทีมงานก็ดีนะครับ รวมถึงทีมงานลูกๆเรานะครับก็นะขอบคุณครับขอบคุณจากใจนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับนะช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปเลยครับ กับกิจกรรมดีๆในค่ำคืนนี้นะครับจากกลุ่มปิดเป็นกลุ่มเปิดสัจจะวาจานะครับ วาจาบารมีได้เกิดขึ้นแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่เอ่ยนามนะครับท่านไม่ให้เราเอ่ยนามท่านมีประสงค์ดีอยากจะ สนับสนุนนะครับ กับกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ก็อยากให้นะทุกคนนะทุกท่านทั่วโลกครับเข้ามาชมฟรีครับนะ รับชมง่ายนิดเดียวครับนะ คลิกไปนะครับที่หน้า Facebook นะครับแล้วกดที่แว่นนะครับพิมพ์คำว่าพลังทิพย์เจริญนะครับและช่วยกดติดตามนะเพจพลังทิพย์เจริญให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี EP 2 3 4 ตามมาแน่นอนครับกับความสำเร็จก้าวแรกที่เราตั้งเป้าไว้แค่ ในกลุ่มปิดแค่800นะครับเราไม่โลภครับเราไม่โลภเพราะว่าเราต้องการนะสร้างงานให้กับลูกๆเราทุกทีมงานสร้างงานให้กับทุกๆทีมงานนะครับที่เป็นกัลยาณมิตรในแง่ของว่าเส้นทางบันเทิงก็คือหมอร้องหมอลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของท่านคุณแม่เด่นดวงก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของท่านอาจารย์พลมนชัยนะครับวงเพชรร้อยเอ็ดก็ดีรวมถึงวงหนูพานวิเศษศิลป์นะแล้วก็น้องแมนนะฮะ ที่มาช่วยนะฮะในการลักษณะว่าช่วยกันบูรณาการแล้วก็ช่วยกันรังสรรค์วางบทต่างๆวางสคริปต์ต่างๆกับค่ำคืนนี้ในการโชว์นะฮะของแต่ละทีมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานท่านคุณแม่เด่นดวงก็ดีแล้วก็ทีมงานของ ท่านอาจารย์อพลพลมนชัยก็ดีแล้วก็หนูพาวิเศษศิลป์ก็ดีแล้วก็น้องแม่นะฮะ กับลูกๆเรานะอีก4ทีมงานยังไงก็ฝากครับฝากทุกท่านเป็นกำลังใจเข้าไปสนับสนุนก็คือตอนนี้เราเปิดแล้วฟรีครับเปิดฟรีแล้วครับตอนนี้ทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมกิจกรรมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ทักอะไรไปมากมายแค่ว่าท่านมี Facebook นะครับท่านมี Facebook ท่านก็กดที่แว่นขยายนะฮะใน Facebook ท่านแล้วพิมพ์นะฮะตรงช่องค้นหาว่าพลังทิพย์เจริญแค่นี้ท่านก็เข้าสู่งานคอนเสิร์ตของค่ำคืนนี้ได้แล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าชมคอนเสิร์ตไงช่วยนะฮะเมื่อเข้าไปที่เพจพลังทิพย์เจริญช่วยนะฮะกด follow ก็คือกดติดตามให้เราด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะฮะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะต่อไปครับนะเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณครับนะขออนุญาตนิดนึงตอนนี้ผมขับรถอยู่อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากผมใช้ระบบในการขึ้นไลฟ์สดใหม่นะครับ ก็นะอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับระบบนี้ ก็ยังไงฮะ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้าต๋อยถ้าท่านใดมีเฟซนะครับมีเฟซหรือมีช่องนะ YouTube ท่านขึ้นไลฟ์ได้เลยครับตอนนี้นะขอเชิญชวนทุกท่านนะขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมคอนเสิร์ต EP 1 สานฝันศิลปินตอนนี้เราเปิดกลุ่มเป็นกลุ่มเปิดครับ เราไม่ปิดแล้วครับเราเปิดกว้างให้ทุกท่านเข้าถึงนะฮะลูกๆเราแล้วก็ทีมงานทุกๆทีมงานที่มาร่วมใจนะฮะประสานใจเป็นหนึ่งเพื่อ EP 1 สานฝันศิลปินนะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีกราบงามๆเลยครับที่ท่านสนับสนุนบัตรมา500ใบนะครับแล้วก็เราสัญญาแล้วไงครับว่า800ใบเมื่อไหร่เราเปิดฟรีทันทีก็นะขอบคุณครับขอบคุณเราพูดจริงเราทำจริงเราสร้างผลงานนะฮะในแง่ของคอนเสิร์ตเราให้ลูกๆเราได้มีพื้นที่ที่ยืนเรานะ รวมใจเป็นหนึ่งเราสนับสนุนลูกเรานะครับให้ทุกๆ EP นะต่อไปได้มีความราบรื่นลูกเราก็จะได้มามีกิจกรรมแล้วก็มาสร้างรายได้เพื่อนำไปจุนเจือครอบครัวนะฮะแต่ละทีมงานนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกกัลยาณมิตรนะขอบคุณที่ร่วมใจกันนะและสนับสนุนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นขอบคุณฮะบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะทุกๆใบทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนมาตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่การเปิดลิงก์แล้วก็เป็นการเปิดลักษณะว่ารับทุกท่านเข้ามาสนับสนุนตอนนี้นะฮะเราได้ยอดแล้วก็คือ800ใบ เราก็นะฮะจะทำสัจจะวาจาของเราที่เราสัญญาไว้ ตอนนี้เราเปิดกลุ่มแล้วนะครับช่วยแชร์ครับช่วยแชร์นะครับท่านใดอยากเข้าไปชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะครับเป็น EP 1ของเราก็ยังไงฝากด้วยครับนะครับช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์นะครับอันนี้ตกผนึกกันที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือนะทางสมายอินดี้นะฮะ ทีมงานไลฟ์นะฮะไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นมุมภาพและเสียงต่างๆนะครับในค่ำคืนนี้กับคอนเสิร์ตในคืนนี้ก็ยังไงเข้าไปติดตามครับเพจพลังทิพย์เจริญเรานะครับ เข้าไปแล้วก็ช่วยกดติดตามนะสนับสนุนเพจเราด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณกัลยาณมิตรนะทุกท่านนะครับขอบคุณบัตรทุกใบก่อนหน้านั้นที่สนับสนุนมานะครับ ก็นะก็ได้รับนะรับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ท่านเล็งเห็นนะการทำงานของเราเนี่ยตรงไปตรงมาพูดคำไหนคำนั้นถึงไม่มีเราก็ทำถึงมีน้อยเราก็จะพยายามทำเพราะนั้นท่านก็เห็นแล้วฮะความตั้งใจหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเราทำจริงพูดจริงเพราะฉะนั้น สิ่งที่คิดดีทำดีของเรา ได้เกิดเขาเรียกว่าประสิทธิภาพขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นะที่ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมครั้งนี้ ก็ยังไงฮะช่วยกันแชร์ครับ ข่าวดีครับช่วยกันแชร์นะครับ ผมก็นะอดใจไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ช่วงเช้าผมบอก ผมก็หน้างานผมยุ่งมาก <coughs> ขออภัยครับนะครับ ขอโทษนะครับ ครับช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ครับ เป็นข่าวดีนะครับ ช่วยกันแชร์ครับ นะครับ ผมอ่านไม่เห็นเลยครับท่านบูครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ก็ช่วยกันแชร์ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้หลานผมเปลี่ยนระบบนะเปลี่ยนระบบในแง่เข้าสู่ account ใหม่ ผมยังไม่คุ้นเคยนะฮะกับระบบนี้ ก็ฮะประสานหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์เมฆราชก็ดีนะที่ประสานท่านบุรฟิลมานะกับท่านพี่บ่าวหนองคายก็หลาย ๆ ท่านนะที่อยู่หน้างาน ก็เป็นที่น่ายินดีครับนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับคอมเมนต์ผมอาจจะไม่สะดวกนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถนะฮะกำลังขับรถอยู่ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี ก็ขออนุญาตขึ้นไลฟ์มาแจกแจงความดีใจนะฮะแล้วก็มากราบขอบพระคุณงามๆท่านผู้มีอุปการะก็คือมีความเมตตานะกับทีมงานเรา แล้วก็มีความเมตตาที่จะสนับสนุนทุก ๆ ทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานของหมอลำโล่พระราชทานก็คือท่านคุณแม่เด่นดวง รวมถึงนะท่านอาจารย์อพลนะครับ ก็คือวงเพชรร้อยเอ็ดก็ดีนะครับ แล้วก็วงหนูพานพิเศษศิลป์แล้วก็น้องแม่นะฮะก็นะช่วยกันครับช่วยกันนะคืนนี้ยังไงนะตั้งใจครับทำทุกอย่างออกมาให้ดี เพื่อมอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกๆท่านนะครับนะได้เห็นว่าการทำงานของเรานะครับ ถึงคนจะน้อยนะแต่ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยทำด้วยใจทุกท่านมาด้วยใจนะครับ ที่จะมาช่วยลักษณะว่าในการทำงานในค่ำคืนนี้นะครับ ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ก็เห็นครับเห็นนะ EP 1เนี่ยเราเห็นหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเราดีใจครับเราดีใจที่ได้รับการสนับสนุนนะฮะ จากหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุน EP นี้นะครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณนะหลังบ้านเราเห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ หลังบ้านเราเห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะเราเห็นอะไรแล้วเราก็เก็บไว้นะครับ เราคืนนี้เรามาสนุกกันดีกว่านะครับ เรามาสนุกนะฮะหน้างานค่ำคืนนี้ครับชมฟรีครับชมฟรีครับค่ำคืนนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เพจพลังทิพย์เจริญนะครับ เมื่อท่านเข้าไปที่เพจพลังทิพย์เจริญปุ๊บเนี่ยนะฮะ ท่านกดติดตามให้นิดนึงครับนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะฮะ นะครับ ก็ยังไงแล้วนะฮะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคอนเสิร์ตนะฮะฟรีคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เพจพลังทิพย์เจริญนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะฮะทีมงานฟิลนะครับ ขอบคุณครับท่านพี่บ่าวหนองคายนะที่อุตส่าห์เดินทางไปเป็นเพื่อนท่านบุรฟิลแล้วก็ไปช่วยนะฮะหลาย ๆ อย่างนะ ขอบคุณทุกๆทีมงาน ที่หลั่งไหลนะฮะมีน้ำใจแล้วก็เทใจไปช่วยเหลือท่านบูรฟิลนะครับทำให้ทุกอย่างเกิดความสำเร็จขึ้นได้ในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วนะครับเดี๋ยวจบสิ้นจากคอนเสิร์ต EP 1นะฮะค่ำคืนนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงผมหลังบ้านนะฮะกับทีมงานท่านบูนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็ผมจะจดนะฮะรายชื่อทุกๆท่านนะฮะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับท่านบูแล้วก็ที่เดินทางมาช่วยนะฮะท่านบูรฟิลในค่ำคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไงว่าก็จะมีการขอบคุณเป็นทางการนะฮะ อย่างแน่นอนครับนะไม่แน่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่านะฮะวันถัดๆไปนะแต่ผมเป็นคนใจร้อนครับนะก็นะอะไรที่ดีๆก็อยากจะมาขึ้นมาแล้วก็นำเสนอทุกท่านได้รับทราบกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกนามนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วขอบคุณจริงๆดีใจครับดีใจดีใจกับความสำเร็จก้าวแรกของเรา อาจจะเป็นก้าวแรกก้าวที่เล็กๆนะเราประเมินแล้วเราตั้งเป้าเอาไว้นะในสัดส่วนที่น่าจะเป็นไปได้แล้วมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยนะขอบคุณฮะท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยมา support ในแง่การปิดนะการปิดยอดให้เรานะในกลุ่มปิดในครั้งนี้800ใบนะครับท่านก็นะฮะสนับสนุนมา500ใบก็ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ย เข้าสู่โหมดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ดีใจครับนะฮะก็ยังไงนะฝากด้วยครับถ้าเกิดท่านใดเข้ามาแล้วฮะไม่ต้องห่วงผมนะครับก็คือเข้ามาแล้ว ก็มาฟังนะครับว่า ถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถไปขึ้นช่องนะครับแล้วก็แนะนำนะ FC แต่ละช่องนะครับตอนนี้นะเราเปิดฟรีแล้วครับนะฟรีคอนเสิร์ต ก็ลักษณะว่าปิดกลุ่มปิดไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราเปลี่ยนจากกลุ่มปิดมาเป็นกลุ่มเปิดนะครับ ท่านสามารถเข้าไปที่ Facebook ก็คือพิมพ์คำว่านะพลังทิพย์เจริญนะฮะแล้วก็กดติดตามเพจให้เราเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าสู่นะฮะเพจพลังทิพย์เจริญและท่านก็สามารถที่จะไปร่วมนะฮะรับชมความบันเทิงในค่ำคืนนี้นะครับ กับคอนเสิร์ต EP 1 สานฝันศิลปินนะครับ ก็นะฮะเข้าไปชมแล้วก็ให้กำลังใจทุกทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของท่านคุณแม่เด่นดวงก็ดีนะครับหมอลำโล่พระราชทานนะครับรวมถึงนะฮะศิลปินหลานชายท่านคุณแม่เด่นดวงก็คือน้องสันติชัยนะครับก็ฮะเป็นดาวรุ่งหมอลำทางเขาเรียกว่าฝ่ายชายนะครับที่เดินทางมากับท่านคุณแม่เด่นดวงในค่ำคืนนี้รวมถึงท่านอาจารย์เรียกว่าอาจารย์พลมนชัยนะครับ วงหมอลำนะครับวงเขาเรียกวงเพชรร้อยเอ็ดนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณรวมถึงท่านอาจารย์พรชัยสารบันก็ดีนะครับแล้วก็ทีมงานท่านวงหนูพามพิเศษศิลป์แล้วก็น้องแมนนะครับ ที่เขาเรียกว่าเดินทางมาแล้วก็ร่วมนะร่วมเป็นลักษณะว่าช่วยกันบูรณาการนะครับเขาเรียกว่ารังสรรค์สคริปต์นะในการโชว์ต่างๆค่ำคืนนี้บนเวทีนะครับแบ่งปันให้กับแต่ละทีมงานกับลูกๆเรา4ทีมงานเนี่ย ได้ทำการแสดงบนเวทีนะครับก็ขอบคุณครับนะขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณนะ เขาเรียกว่ามือทุกมือนะที่ช่วยกันจับนะ มือท่านบุรฟิลเนี่ยให้ทุกอย่างเนี่ยได้เดินหน้าต่อครับก็ยินดีครับขอยินดีกับท่านบุรฟิลนะครับที่มีโอกาสได้เดินหน้าต่อกับ EP 23 แน่นอนครับก็มาเป็นกำลังใจครับสำหรับค่ำคืนนี้นะก็ยังไงก็เข้าไปติดตามแล้วเข้าไปรับชมนะครับชมฟรีครับค่ำคืนนี้ครับกับคอนเสิร์ตนะครับ EP 1 สานฝันศิลปิน ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านขออภัยนะฮะขอกราบประทานอภัยจริงๆจากใจนะครับว่า ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะลงไปที่คอมเมนต์ได้นะครับหนึ่งก็คือว่า ผมใช้ระบบในการขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับซึ่ง แล้วผมขับรถด้วยนะฮะอาจจะไม่สะดวกในแง่ของการทักทายมองไม่เห็นจริงๆครับนะครับเอาเป็นว่านะผมขอบคุณฮะกราบขอบคุณงามๆนะทุกๆท่านที่เข้ามานะในบ้านผมนะครับก็คือบ้านน้าต๋อย90บ้านน้าต๋อย 4291 นะครับ 4291 channel นะครับครับก็จะเป็นบ้านนะที่ลักษณะว่าจะเป็นบ้านที่ดีต่อๆไปนั้นหมายถึงว่านะคิดดีทำดีแล้วก็เป็นบ้านที่ให้การสนับสนุนทุกๆทีมงานนะครับถ้าเกิดมีข่าวใดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนะวงหมอร้องหมอลำก็ฝากมาได้ครับผมพร้อมที่จะนะฮะยินดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะกับกิจกรรมทุกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะกับทุกๆท่านกับทุกๆวงนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณจากหัวใจนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วนะก็นะฝากทุกท่านด้วยครับ ก็คืนนี้นะเป็นความปลื้มปิติฮะความปลื้มปิติใจกับการทำงาน2สัปดาห์ที่ผ่านมาเรานะเป็นก้าวแรกก้าวเล็กๆนะที่เราตั้งใจทำนะเพื่อลูกๆเรานะฮะ และสิ่งสำคัญเนี่ยนะฮะอย่างที่ทุกท่านได้รับทราบเนี่ย เราก็สนับสนุนนะฮะลูกสาวเราก็คือฮะลูกสาวเราจากหนองผักโคตรก็คือลูกสาวเนยเราก็คือพี่ยาทิพย์เจริญนะครับ ค่ำคืนนี้ยังไงก็นะช่วยให้เป็นกำลังใจนะฮะและช่วยกันสนับสนุนและช่วยกันติดตามด้วยนะครับก็ยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นลูกเชอรี่นะพัทริดานามวงศาหรือว่าลูกขวัญใจไหทองคำหรือว่าลูกต้อมนะฮะแสงจันทร์พันมาลาศิลปินสาวน้อยจากฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็รวมงานทีมงานนะฮะระดับปรมาครูก็ครูบาอาจารย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านคุณแม่เด่นดวงก็ดีท่านอาจารย์อพลมนชัยก็ดีนะท่านอาจารย์พรชัยสารบัญแล้วก็ท่านอาจารย์นรัศนาววงของหลวงพ่อพิเศษศิลป์และก็น้องแมนนะครับก็ยังไงฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าไงก็ช่วงนี้นะครับ นะก็แจ้งไว้ตามนั้นนะครับถ้าท่านใดเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์แล้วก็ท่านใดเข้ามานะฮะรับชมย้อนหลังนะครับก็ยังทันครับนะงานเรานะฮะงานเราปล่อยยาวถึงตี 2นะครับถึงตี 2ถ้าท่านใดเข้ามาครับสามารถที่จะนะฮะออกไปแล้วเข้าไปที่ Facebook นะครับเพจพลังทิพย์เจริญนะครับเรามีคอนเสิร์ตดีๆครับกิจกรรมนะฮะ EP 1เนี่ย ไว้ท่านดูฟรีนะครับตอนนี้เราปิดนะฮะปิดกลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเปิดกว้างก็คือว่าสัจจะวาจาพูดคำไหนทำได้เราทำนั่นหมายถึงว่า800เราถึงเป้าเราเปิดให้ดูฟรีกันทั่วโลกสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกนามเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับจะได้เข้าไปดูลักษณะว่า คอนเสิร์ตฮะอยากจะดูรูปแบบของการทำงานฮะที่หน้างานนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกนามนะสวัสดีทุกคนคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคอนเสิร์ต EP 1สานฝันศิลปินนะครับ ชมฟรีครับชมฟรีนะเข้าไปที่ Facebook แล้วก็กดที่แว่นขยายนะครับเพจพลังทิพย์เจริญเราตอนนี้เราเปิดนะให้ดูฟรีแล้วนะครับ นะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในหน้าเวทีนะครับ หน้าห้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ